โอเคผมกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กันใน TFT Set 11กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมเล่นโคโบโกะกับ Augment Hero นะครับ Lucky Paws แล้วก็ comp 8 Bruiser ที่บอกเลยว่าโคโบโกะเราจะโคตรของโคตรของโคตรบ้านะครับโอเคเดี๋ยวจะมีวิธีการเล่นยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำให้คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับใน comp นี้นะโอเคก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผมใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับเขาจะได้จ้างผมต่อ แน่นอนนะครับว่าจะเล่นโคโบโกะแบกมันก็ต้องมี Augment Lucky Paws อยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมก็น่าจะเลือกมาเลยนะ แต่ว่าผมเสียดายมากนะครับ ตอนนั้นผมข้ามโคโบโกะที่โผล่มาใน shop ไปได้ 2-3 ตัวเลยเว้ย คือแอบเสียดายเหมือนกันนะไม่งั้นโคโบโกะผมจะ 3 ดาวเร็วกว่านี้มากๆเลยนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไร เกมนี้ผมก็ไปถึง comp ที่สามารถผม cap board ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ก็คือวิธีการเล่นโคโบโกะอันดับแรกเลยก็คือห้ามอัพเวลนะครับช่วงเนี้ยคือห้ามอัพเวลเลยเราจะไป hyper roll หาโคโบโกะตอน 3-1 นะครับ ตอนนั้นเราจะเป็นเลเวล 4 แล้วมันจะมีโอกาสออกตัว 1 บาทให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเราเผลออัพเวลไปรอบหนึ่งอ่ะตอน 3-1 เรามันจะเป็นเลเวล 5 นะครับ มันจะมีโอกาสออกตัว 1 บาทได้น้อยลงนั่นเอง ก็แนะนำว่า stage 2นี่ห้ามอัพเวลเลยนะครับ ไป hyper roll อีกทีตอน 3-1 นั่นเองนะครับ จบ stage 2มาแพ้ไปรอบหนึ่งนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ เลือดลดไปประมาณ 5 หน่วยนะครับ อันนี้เป็น encounter ของดาเลียสด้วยนะครับ ผมก็เอาตัว 1 บาทมาวางไว้ใน bench นะครับ ให้มันสุ่มนะ แต่ว่าเหมือนจะออกโคโบโกะมาให้ผมแค่ตัวเดียวเองมั้ง ก็โอเคนะครับไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้มาฟรีๆตัวหนึ่งนะ นี่นะครับตัวนี้ได้มาแล้ว ก็ตอนนี้มีโคโบโกะอยู่แค่ 4 ตัวนะครับ อันนี้ผมก็น่าจะ hyper roll แล้ว เห็นปะตอนนี้เรายังเวล 4 อยู่นะครับ แต่เราต้อง hyper roll แล้วนะ เพราะว่า turn หน้าเราจะเวล 5 แล้วนะครับผมต้อง roll หาโคโบโกะให้ได้เยอะที่สุดนะแล้วค่อย slow roll เอาก็ได้นะครับ แต่เกมนี้เหมือนผมจะหาไอ้นี่หน่อยนะครับ แบบว่า roll หน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะ <laughs> ออกน้อยหน่อยนะโคโบโกะนะครับ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรก็ได้อยู่เห็นปะตอนนี้ผมได้มา 6 ตัวแล้ว แต่ว่า น่าจะ roll เพิ่มนะ ผมน่าจะ roll เพิ่มนะครับ ผมก็ตั้งเป็น4 Bruiser ไปก่อนนะ เพราะว่าจะขายพวกตัวที่ไม่ใช้นะครับไอ encounter ของดาเลียสนี่มันก็ทำให้เราวางตัวได้น้อยลงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะสุ่มตัวของเราทิ้งนั่นเอง Augment ที่2นี่ผมน่าจะหยิบเป็น Ascension แน่นอนนะเพราะว่าบอร์ดเรามันค่อนข้างจะยื้อเวลาได้นานอยู่แล้วยังไง Ascension มันก็พอกแน่นอนนะครับตัว damage เราก็จะ damage แรงขึ้น 50% นั่นเองผมก็เลยเลือกมานะอันนี้ผมก็เหมือนจะ hyper roll แล้วนะอันนี้คือโคโบโกะขาดแค่2ตัวผมว่ายังไงมันก็ต้องฮิตแล้วปะแต่ว่ามันจะออกเปอร์เซ็นต์ออกน้อยลงนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเวล5แล้วจริงๆควรฮิตตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วนะครับแต่แบบโอเคไม่เป็นไรนะก็ได้อยู่ก็ roll ครับ roll เนี่ยเห็นปะมันจะออกพวกตัว 2-3 บาทค่อนข้างเยอะแล้วนะตัวบาทเดียวมันออกน้อยลงนะครับมันเวล5นั่นเอง ที่บอกไว้ตอนต้นนะครับว่าไม่ต้องอัพเวลนะอันนี้เสียไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้เหลือแค่10 บาทเอง <laughs> ไม่งั้นนี่ถ้าเกิดผมฮิตตั้งแต่รอบที่แล้วนี่คือผมน่าจะเวล9ชิวๆเลยนะเกมนี้ผมก็น่าจะเวล9ช้าไปประมาณเกือบ1 stage เลยนะครับเนี่ย ส่วนเรื่อง item ของโคโบโกะนี่ผมแนะนำว่าเป็น D-Claw นี่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับขาดไม่ได้เลยอีกชิ้นหนึ่งจะเป็น Redem ก็ได้หรือว่าหมอกก็ได้นะครับและอีกชิ้นหนึ่งก็ตามสถานการณ์เลยครับถ้าเกมนั้นมีตัวกายภาพค่อนข้างเยอะมีคนเล่นตัวกายภาพแบกหลายคนก็ออกเป็น Bubble Vest นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีอีกชิ้นหนึ่งผมแนะนำว่าเป็นไอ้นี่ก็ได้ครับ Redem Warmog แล้วก็ D-Claw ก็ได้นะครับแต่ D-Claw นี่ค่อนข้างสำคัญนะไอ้ Dragon Claw นะครับโอเคก็ประมาณนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ D-Claw นะเพราะว่าเมื่อกี้ในรอบวงโดนคนแย่งผ้าคลุมไปนะครับส่วนนี้ผมก็คิดว่าผมจะทำ Redem ดีไหมแต่ Redem ยังไงก็ต้องมีอยู่ในบอร์ดเราแล้วครับเพราะว่าตัวเรามันเป็น comp bruiser มันจะฮิวเลือดค่อนข้างดีนะ Redem นะครับก็เอาไปให้ตัวอื่นถือก็ได้ครับอย่างกาลิโอหรือไม่ก็ตัวอะไรก็ได้ครับให้มันถือแล้วก็ยืนติดๆกับโคโบโกะไว้นะครับให้มันฮิวเลือดให้นั่นเองโอเคก็ประมาณนี้ส่วนเกมนี้ผมน่าจะทำเป็น D-Claw Warmog แล้วก็ Bubble Vest นะครับ รอบตี creep stage 3นี่ผมก็ลุ้นว่าขอให้ผมได้เป็น D-Claw สักทีแต่เหมือนจะยังไม่ได้หรือเปล่านะครับหายากหาเย็นเหลือเกินผ้าคลุมอีกอันนึงเนี่ยโอเคยังไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็ได้เป็นสแลมเป็น red buff นะแล้วก็ IE นะครับรอให้ไอเรียแต่ว่าถ้าเกิดผมแนะนำทุกคนนะแนะนำว่าอย่าเพิ่งสแลมเป็น IE ให้ไอเรียดีกว่านะครับช่วงท้ายเกมอ่ะเหมือน damage มันจะยัง bug อยู่หรือเปล่าหรือแล้วแก้แล้วมันเคยมี damage ไอเรียกับ IE bug อยู่อะถ้าเกิดใครรู้ว่ามันแก้หรือยังไม่แก้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะแต่ผมรู้สึกว่าไอรีเลียใส่ IE แล้ว damage มันค่อนข้างจะหายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะผมก็เลยแนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่ ดีกว่านะแนะนำว่าเป็น Red Buff ลูนานแล้วก็ตาของ Bruiser นะครับถ้ามีนะหรือไม่ก็ Red Buff ลูนานแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็น GS ก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับของกายภาพแต่แนะนำว่าอย่าใส่ IE ซะดีกว่านะ <laughs> เหมือน damage มันจะ bug อยู่นะครับ Augment ชิ้นสุดท้ายนี่ผมก็แนะนำเลยว่า Bruiser แน่นอนนะครับยังไงก็ต้องหยิบนะเพราะว่าเราจะเล่น8 Bruiser ได้ซึ่ง8 Bruiser มันเก่งกว่า 6 แบบมากๆนะครับก็ถ้าเกิดมีตาก็บอกเลยว่าเกมนี้คือชิวๆแน่นอนนะยังไงก็ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับถ้าเกิดเราแบบได้8 Bruiser นะซึ่งมันเก่งมากนะครับพร้อมนี้อันนี้ผมยังขาดไซรัสกับกาลิโออยู่นะยังไม่6บุยซะด้วยซ้ำนะครับตอนนี้นะ <laughs> ผมก็น่าจะเก็บตังค์ขึ้น8ไปก่อนนะเพราะว่าจะไป roll หาไซรัสกับกาลิโอแต่มันก็ขึ้นได้ช้าเพราะว่าเรา roll หาโคโบโกะไปเยอะเห็นปะตอนที่ผมบอกไปตอนแรกกันแหละมันเอาตังค์ผมไปเยอะเกินนะครับไม่งั้นนี่ผมแบบว่ารวยกว่านี้นี่ป่านนี้ผมเวล8ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดผม hyper roll hit ตั้งแต่ 3-1 นะโอเคก็มาดูกันว่าเราจะแพ้บ้านใครได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ แต่ในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้ผ้าคลุมมาสักทีนะครับหลังจากที่รอมานานมาก <laughs> โอเคก็ได้ผ้าคลุมให้โคโบโกะสักทีนะอันนี้ผมก็ยังจำไม่ได้เลยครับว่าอีกชิ้นหนึ่งของโคโบโกะผมใส่อะไรให้มันอ่ะหรือใส่แค่2ชิ้นไปยัน late game เลยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ชัวร์นะเพราะว่าผมหา item tank ไม่ค่อยได้นะครับโอเคก็ไม่เป็นไรก็ได้อยู่โอเคตอนนี้ผมก็ได้เป็นดีคอแล้วก็สแลมไปเลยก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับเก็บตังค์ขึ้นไปเรื่อยๆอีกทีน่าจะ ไปนะผมจะพูดว่าผมจะมา roll ตอนเวล8นี่แหละแล้วก็จะเก็บตังค์ขึ้น9นะครับถ้าเกิดได้ไซรัสกับกาลิโอนะเพราะว่าผมจะทำอันนี้ได้แล้วเป็น8 Bruiser ได้นะผมขาดทำเคนด้วยนะอันนี้ผมก็ได้ทำเคนมาแล้วโอเคขาดกาลิโอตัวเดียวครับตอนนี้แต่เหมือนยังหาไม่เจอนะหรือว่าจะหยุด roll ก่อนหรือเปล่าโอเค roll ต่อนะครับ roll อันนี้กินตังค์เยอะอีกแล้วนะเนี่ยฮัลโหล TFT ไอ้มัน roll เอ้ย roll ไม่ฮิตแบบนี้นี่ผมมีโอกาส <laughs> ขึ้น9ได้ช้าอีกแล้วนะครับเนี่ย รอเมื่อกี้ผมก็ได้กาลิโอมาเรียบร้อยแล้วครับลงไปประมาณ10 บาทนะแล้วก็ได้กาลิโอแพ้มาจาก รอบตีคีฟด้วยกับไซรัสแพ้นะโอเคนะแพ้อยู่3ตัวตอนนี้ก็ไม่น่าจะ roll เพิ่มและน่าจะไป roll อีกทีเวล9นะครับหาไอเรีย2ดาวมาช่วยแบกด้วยอันนี้ผมเอาเป็น ไอซายามาเอ้ยไซล่าเอ้ยซายาซายามาถือของไอเรียไปก่อนนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งเท่าไอเรียนะเราได้ไอเรียนะครับโอเคก็นะครับเก็บตังค์แล้วไม่ได้ทำอะไรแล้วโกโกะมันน่าจะแบกได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณตะวันเขาก็โคตรเถื่อนเลยนะ มี sniper focus 3อันจากอาเวนคอทูเคออสนะครับ เล่นเป็น5เฮฟวี่ลักโคตรแรงเลยผมต้องเอาตัวแผงหลังผมหลบๆอะไม่งั้นนี่ผมโดนลักปลาตายหมดนะครับ มีโอกาสแพ้อยู่นะบ้านเขาเถื่อนนะครับ รอบเลยเทปนี้ผมหยิบมาเป็น Adaptive นะครับ เอาไปให้ไอ ไซรัสถือนะครับ ก็ครบแล้วนะครับของไซรัสเราที่ผมใส่อาร์คแองให้มันเพราะว่า comp เรามันยื้อได้เวลานานอยู่แล้วอ่ะมันยื้อเวลาได้นานอยู่แล้ว มันจะ stack อาร์คแองได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยเลือกใส่อาร์คแองให้มันไปนะ แต่ตอนนี้เรายังขาดไอริเลียอยู่นะครับ ไม่รู้หายไปไหนหมดนะยังไม่เจอสักตัวเลย แต่ก็ไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ได้ roll ไม่ได้อะไรแล้วครับ ปล่อยบอร์ดไปเลยแล้วก็เก็บตังค์ขึ้น9นะครับไอตัวที่มันฮิต2ดาวให้ผมนี่คือมันออกมาเองนะผมไม่ได้ roll เพิ่มแล้วนะครับ โอเคก็มาดูกันว่าผมจะ ชนะบ้านคุณตะวันได้ไหมผมแพ้เขาอยู่นะครับ ตอนนี้บ้านเขาเถื่อนจัดเลย ก็ชนะมาได้แล้วนะครับ เพราะว่าบอร์ดเราตัวสำคัญสำคัญนี่ค่อนข้างจะฮิตหมดแล้วนะ โอเค เหลือแค่กาลิโอ แล้วก็หาไอริเลีย2ดาวเอง ตอนนี้ผมเวล9แล้วด้วยนะครับ ก็ roll ครับ น่าจะ roll หมดเลยนะ หาไอริเลียนะครับ ถ้าได้2ดาวด้วยก็จะดีนะ แต่เหมือนเกมมันจะเล่นผมเข้าให้นะครับ หาไม่เจอ <laughs> ดูดิแบบ roll ไม่เจอเลยสักตัวแล้วตอนนี้เนี่ย โอเค roll ครับ roll กาลิโอ2ครับ โอเค roll ครับ เจอไหมไอริเลียตัวเดียวอ่ะขอแค่ตัวเดียวมาช่วยแบกหน่อยเอ๊ะทำไมผมหาไม่เจอก็ไม่รู้ว่ะ ดูดิเห็นปะนี่ตังค์หมดแล้วเนี่ยไอริเลียยังไม่ออกเลยสักตัวว่ะ ชิเกมเอาสุดเกินอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ยยังไงดีวะ ยังไม่ roll แล้วซึ่งตังค์หมดแล้วด้วยนะครับไม่รู้จะ roll ไปทำไม <laughs> โอเคอันนี้ผมน่าจะหยิบเป็นรีเดมเพิ่มอีกอันหนึ่งนะ เน้นฮิวแบบฮิวเยอะๆไปเลยนะครับ ผมเอารีเดมไซส์โคโบโกะไปเลยนะ เพราะว่าผมดูแล้วบอร์ดเขานี่ไม่มีตัวกายภาพเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เป็นตัวเวทผมก็เลยใส่เป็นรีเดมไปนั่นเอง ก็น่าจะฮิวเลือดได้เยอะๆเลย2ชิ้นน่ะฮิวเลือดเราอะแล้วโคโบโกะมันก็เลือดเยอะจาก Bruiser อยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่าโคตรปีศาจแน่นอนนะ มาดูกัน ตอนนี้บอร์ดเขาเริ่มสู้เราไม่ได้แล้วนะครับเราฮิตเกือบหมดแล้วนะเหลือแค่ไอเรีย2ดาวแค่นั้นเองนะครับโอเคนี่ผมหยิบเป็นดีคอมาเพิ่มนะกันเวทนะครับบอร์ดเขาเป็นบอร์ดค่อนข้างมีตัวเวทเยอะผมก็เลยหยิบเป็นดีคอมาแล้วกันใส่ให้กาลิโอไว้นะครับโอเคไอเรียยังไม่2นะตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนนะครับคุณตะวันเขาก็ไม่ได้เล่นนะแต่ว่าบ้านเขานี่แบบลิงของไม่เต็มอ่ะถ้าเกิดลิงของเต็มนี่อาจจะแพ้ได้นะลิงเขา <laughs> ขาดไอเทมครึ่งชิ้นนะไป โอเค อันนี้ผมก็น่าจะใส่เป็นลีซินหรือเปล่าหรือใส่เป็นลิงดีแต่ผมว่าลิงมันเก่งกว่าผมก็เลยขายแม่งเลยแล้วกันแล้วก็เก็บตังค์50นะครับแล้วที่สำคัญอีกอย่างคือเราพยายามเก็บตังค์ให้ได้ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าโคโบโกะมันจะ เลือดเพิ่มตามดอกเบี้ยที่เราได้ต่อรอบนะครับแนะนำว่าเก็บให้เกิน50 บาทจะดีมากนะครับถ้าเกิด เงินศูนย์ทุกรอบนี่โคโบโกะเรามันจะเลือดไม่เพิ่มแล้วความเก่งมันก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับ ตอนนี้บอร์ดยังสูสีสูสีกันมากเลยนะครับเพราะว่าสลับแพ้ชนะกันนะตอนนี้ผมก็เก็บตังค์ขึ้น10ละวันนี้ผมน่าจะขึ้น10ไปเลยนะครับแล้วก็ roll ครับหาเอเรียนะเวล10มึงต้องฮิตแล้วแหละเอเรีย2ดาวเนี่ยไม่ฮิตมึงก็เกินไปแล้ว ไอ้เหี้ยกว่าจะมานะครับโอเคก็2ดาวหมดแล้วนะตอนนี้ผมก็พยายามจะทำกาลิโอ3ดาวด้วยนะแต่ว่าเกมน่าจะจบก่อนนะครับตังค์ผมไม่น่าจะพอทำ3ดาวแล้ว ผมคิดอยู่ว่าเวล10ผมลงอะไรดีไม่ก็ลงเป็นกาลิโอ2ตัวไปเลยกันให้มันช่วยโฟวกนะครับ2ตัวก็เก่งนะ2ดาว2ตัวเลยนี่น่าจะหยิบเป็นรีเดมเพิ่มไหมคอนเทนต์เลยโอเคไม่เอานะครับเอาเป็นสเตฟฟาสมาแล้วกันเอาให้กาลิโอใส่นะครับจริงๆหยิบรีเดมมาอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะมันไปเลยนะครับ <laughs> โอเคมาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะแล้วระหว่างบ้านเฮฟวี่กับบ้าน8 Bruiser นะ ก็น่าจะเป็นฝ่ายผมนะครับที่ชนะนะเพราะว่าโคโบโกะผมเลือดมันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ damage เกือบหมื่นเป็นหมื่นทุกรอบเลยก็โอเคแล้วครับจบไปเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมันเป็น comp ที่เล่นง่ายๆนะไม่ได้มีความยากอะไรเลยก็แค่ได้ spat มาแล้วก็เล่น 8 Bruiser แล้วถ้าเกิดสมมุติได้เป็น augment ของโคโบโกะมาก็เล่นโคโบโกะแบกมันเล่นง่ายๆครับ comp Bruiser เนี่ยมันง่ายสุดๆแล้วโอเคก็ประมาณนี้นะครับลองเอาไปเล่นกันดูนะถ้าเกิดเจอ augment นะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับบางผู้จะได้เป็นสุภาพขออภัยวันที่นี้ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ